ลึก เออ ใช่พี่ ส่วนผมมองแต่ผ้าม่านครับ ใช่พี่ อย่าเพิ่งตีกันก็พอ <laughs> เดี๋ยวหนูลงไลฟ์ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวมา เออ หนูรู้จักแล้ว หนูฟังพี่อยู่ พี่แม็กมาช่วยหนูด้วยเนี่ย เขาเตือนหนูแล้วเนี่ย เอาหนูก็ใส่ดีอยู่นะ แปลว่าหนูใส่ไม่ดีล่ะ หนูก็ไม่ได้อะไรมากมาย เขาสิขากัน <laughs> มาบอกข่อยแน่นี่ มาซอยข่อยแน่พ่อใหญ่นี่ สนับสนุนให้อย่าครับ อย่าไปยอมกัน <laughs> ใจเย็นๆนะพี่ อย่าเพิ่งด่ากันหรือว่าอะไรนะ ทุกคนใจเย็นๆนะ <laughs> หนูเป็นคนอะไร ไผเขาไก่ยาวว่ามันก็จะ เออ พี่ใจเย็นๆ อย่าพึ่ง ใจเย็นๆ อย่าพึ่งตีกัน <laughs> มันบ่แม่นหน้าฮ้านหมอลำเด้นี่ <laughs> มันบ่แม่นหน้าฮ้านหมอลำเด้นี่ ซอยจังไดล่ะ ฉันว่าเป็นเหตุใช่พี่แม็ก <laughs> หนูก็ โอ้โห เนาะ <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งตีกัน ใจเย็นๆ หนูขอละ <laughs> ทีหลังงี้ ทีหลังอย่าแต่งตัวแบบนี้ ผมเตือนแล้วนะ <laughs> พี่ ใจเย็นๆ พี่ <laughs> ใจเย็นๆ พี่แม็กมาช่วยหนูด้วย <laughs> ผมตกขาว พี่เป็นพ่อจะไปหาหมอเหรอเด้อเจ้า พี่เป็นต่อ ตกขาวนะ <laughs> พี่ต่อจะพ่อสิได้ไปหาหมอเหรอเด้อตกขาว ไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทำงานเหนื่อย <laughs> พี่ติง พี่ติงมาช่วยเขาด้วย หนูด้วย เขาตีกันในไลฟ์ เขาตีกันในหน้าฮ้านหมอลำ มันไม่ใช่หน้าฮ้านหมอลำนะทุกคน ที่นี่ไม่ใช่หน้าฮ้านหมอลำนะ มิ้น <laughs> ตั้งอ้ายเป็นแอดมินติละอ้ายสิซอย เออ ตกลงใครชนะ เออ ยังไม่มีใครชนะเลย แกด่าหนูอยู่เนี่ย แรงบันดาลใจ ข่อยสิตั้งเจ้าเป็นแอดมินให้ข่อยอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ทุกคนไปผมรับจบเอง เออ อย่าเพิ่งตีกันเนาะพี่ เดี๋ยวหนูมาใหม่ เดี๋ยวหนูไปเปิดเพลงก่อน คนจะได้ไม่ตีกัน